เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวใครครับ ใช่คนเมืองลับแลปะครับ
น้องโดนไล่ออกจากเมือง เห็นน้องแล้วไหม
พี่หลองพี่หลองต้นไม้
เฮ้ยน้องไล่โดนไล่ออกจากเมืองคุ้นๆว่าพุ เฮ้ยเราก็ถอยเรื่อยหญิงลับแล
พี่หลอง
เฮ้ยเขาเรียกกันแล้วทุกคน นางเรียกแล้ว ไม่รู้ว่าแม่นางแกจะออกมาหรือเปล่านะทุกคน
นั่น
แล้วไฟเราก็กระพริบกระพริบอยู่นะทุกคน
น้องพี่
เฮ้ยพวกนี้แหละแม่นางลับแล
ขอเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคน
ช่องหนุ่ม เจ็ทเค ครับผม
ก็วันนี้เราก็ว่างนะคุณนะ
ใช่ไป
วันนี้พวกผมก็มานอนเต็นท์ในป่าแห่งนี้นะทุกคน ก็บรรยากาศก็น่ากลัวอยู่นะคุณนะ
ใช่ไป
ก็หลังจากน้องภูเนี่ยไม่ได้มาหาผมนานละ
คิดถึงพี่หนุ่ม
พอ พอมันมาหาผมทีไรมันก็จะชวนผมตั้งแคมป์อยู่ในป่านะทุกคนนะมารับบรรยากาศในป่านะคุณนะ
ใช่พี่คิดถึงบรรยากาศป่าแบบนี้มากเลย
อ่าใช่นะทุกคน ก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะใช้ชีวิตอยู่ข้างในนี้แล้วนะคุณนะเราก็เตรียมเสบียง
ใช่ครับผม
น้ำกระติกมาพร้อม
เรียบร้อยพี่เดี๋ยวพี่
เออไฟดับนะ แต่ว่าบรรยากาศข้างในนี่คือเราไม่เคยมาแคมป์เลยนะคุณนะ
ใช่ครับผม
มันก็ยังค่อนข้างวังเวงนะทุกคน ไปะเราก็จะใช้ชีวิตให้ทุกคน ได้ดูนะว่าเราใช้ชีวิตกันยังไงในป่านะ
ใช่พี่
ไปกันเลยทุกคน ตอนนี้น้องภูก็ก่อไฟนะทุกคน เดี๋ยว ยุงเยอะอยู่เหมือนกันนะภูนะ
ใช่พี่เอากันมาดีกว่า
อืม เป็นไงล่ะ ยากลำบากนะทุกคน ผู้มันคิดถึงป่าแล้วก็อยากมานอนเต็นท์
ไม่เหนื่อยเลยพี่ รู้สึกดีครับ
นี่ก็ก่อไฟก็เป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> กว่าจะติด
จริงพี่ รื้อวิชาหน่อย
ช่วงนี้ไอ้ผู้ติดเรียนนะทุกคน
ใช่ครับ
ส่วนผมก็ติดสาวนะ <laughs> เดี๋ยว วันนี้น้องผู้ยังไม่รู้นะว่าผมอะติดสาวลับแลอยู่นะทุกคนนะ
อยากเห็นเหมือนกันครับ
น้องผู้อยากเห็นนะ อ๋อบรรยากาศดีมาก วันนี้เราก็เอาไฟโซลาร์เซลล์มาด้วยนะรู้นะ
ใช่พี่
มันก็จะติดติดดับดับเนี้ย มันต้องโดนคนสัมผัส ต้องคอยขยับมันนะ
ใช่ครับ แต่สว่างไหมแต่สว่าง
เออได้สว่างดี
เหมาะกับการแบบนั่ง ไอ้นี่
บรรยากาศดีเอาเรื่องวันนี้ ไม่ร้อนไม่หนาวนะ แต่ยุงเยอะไปหน่อย
ใช่ครับ
วันนี้ถ้าโชคดีน้องผู้อาจจะได้เจอกับสาวลับแลที่ผมติดอยู่นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มืดแล้ว ไม่รู้ว่านางจะโผล่มาหรือเปล่า แต่บอกไว้ก่อนนะผู้ว่าเป็นของพี่นะ ห้ามยุ่งนะ
ครับพี่
ห่วงห่วง บอกไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่าไอ้ผู้มัน ดูร่างกายมันดีซิกแพคขนาดนี้สาวลับแล อาจจะติดใจมันนะทุกคน พอแล้วผู้เดี๋ยวมันก็นิ่งแหละ กว่าจะเป่าหมดนี้พอดีแหละ หมดลมหายใจเรียบร้อยก่อน
เราลองพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆไหมพี่รอบๆเต็นท์
ไป เดี๋ยวเอาไฟฉายก่อน ไฟฉายลืมเอามา โอเคโอเค ไฟฉายอยู่ในกระเป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหานะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ
รอบๆเต็นท์ของเราครับ
รอบๆตรงนี้ก่อน มันก็จะมืดๆหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีไฟฉายไง ก็ เป็นป่าลึกเลยนะทุกคน
แต่บรรยากาศดีมากทุกคน
อืม ไม่รู้ว่าตอนมืดพี่ไม่เคยมาหานางนะ ไม่รู้ว่านางจะ ออกมาให้เราเห็นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นี่ผมก็ได้ถือสปอตไลท์มาแล้วนะทุกคนแล้วพาชมบรรยากาศข้างบน ดูดิ โอ้โหบรรยากาศดีมาก แล้วรอบถ้ำนี้ อย่างสวยอะ แต่ผมว่านางไม่น่าจะโผล่มานะพุเพราะว่า นางเป็นคนขี้อายถ้ามาหลายคนมาเออมาสองคนเนี้ย ไม่น่าจะโผล่มา และอีกอย่างพี่ห่วงด้วย ฮะ <laughs>
ไม่เป็นลูกเลยเนี่ย
นะ
มะกอกป่าหรือเปล่า
เออ เหมือนจะใช่ว่ะ อุ้ยเยอะเยอะมีเยอะเต็มไปหมดเลยนะทุกคน
น่าแสดงว่าต้นมันอยู่นี่
นะ
น่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นต้นนี้ที่เป็นต้นมะกอกป่า ผมว่าน่าจะใช่
น่าจะใช่ เฮ้ยจริงอันนี้มะกอกป่าเพราะว่ามี เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาว่ามันคือมะกอกป่า
นี่นี่
เพราะว่าพี่ลองเอาลิ้นแตะๆดูละ เค็มอยู่ <laughs> นี่นะอันนี้เห็ดอันเนี้ย พี่เจอบ่อย รูปร่างมันเหมือนกระเจียว นี่นี่เดี๋ยวพามาดูว่าเหมือนกระเจียวจริงป่ะ อันนี้มันหักไปแล้วนะดูดิ
จริงพี่จริงด้วย
<laughs> เหมือนอะไร
<laughs> มันเจอลิงเลย
เหมือนเจียวลิง <laughs> ไอ้ผู้ชอบ มีบรรยากาศนะที่น้องผู้ ชอบมาอยู่นะทุกคน แต่ตรงนี้เราไม่ค่อยได้มากางเต็นท์หรอกนะคนนะ
ใช่ครับผม
นี่คือครั้งแรกนะ ได้พาน้องผู้มาอีกอย่างน้องผู้ไม่เชื่อด้วยนะว่าจะมีสาวลับแลอยู่จริง ใช่ไหมผู้
ใช่พี่
ผู้ก็เลยอยากมาเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่านางจะออกมาให้เราเห็นหรือเปล่าเพราะว่า นางขี้อาย ขนาดมีกล้องก็ยังไม่ออกมาเลย
เราสงสัยยากแล้วนะ
ฮะ
สงสัยคงจะยากแล้วนะ
ใช่ใช่
ผมมากับพี่ด้วย
วันนี้ก็ ดีนะทุกคน วันนี้มีเพื่อนมานะเดี๋ยวพาน้องไป ดูบรรยากาศรอบๆดูดิ ชื่นชมหน้าผาสวยงาม ตอนกลางคืน แต่ก็ต้องระวังนะทุกคนนะ
ระวังสัตว์
ตอนกลางคืนนี้
มีพิษด้วยนะครับ
ใช่ นี่ทุกคนดู บรรยากาศหน้าผา ตอนกลางคืนนะ นี่ก็ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะทุกคน นะไม่เชื่อก็มีนี่ไหมโทรศัพท์มาไหมปุ๊
ไม่ได้เอามาพี่
เอาเวลาให้ เอฟ ซี เขาดูหน่อยแต่ดูจากพระจันทร์ก็รู้นะคุณนะ
ใช่พี่
เพราะพระจันทร์มันอยู่ประมาณกลางหัวเราเนี้ย
กลางหัวเราเลย
มันก็อยู่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วทุกคน ผมเนี่ย เขากันมาดึกมากแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะนอนกันแล้วนะ
ใช่พี่เราจะเข้าไปเต็นท์นะ
อืม จะพามาชื่นชมบรรยากาศก่อน
บรรยากาศแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ ต้องลอง
ใช่ครับ
มาสัมผัสเองถึงจะรู้
ก็คือตัวเมืองไม่มีแน่นอนนะทุกคนบรรยากาศแบบนี้
ใช่
ไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลยพวกระวังนะพวกโอ้โหตอนนี้พวกผมก็ก็ฟืนกันนี้แบบว่าขวัญตลบอบอวนเลยนะ ก็ดีละ เราอยู่ในป่าตรงนี้ ถ้าไม่ก่อฟืนไม่ก่อไฟนะจะมีสัตว์ร้ายจะมายุ่งกับเรานะทุกคน ใช่ไหม
ใช่
เพื่อความปลอดภัยของเรา
การก่อไฟนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย
ใช่ตรงนี้เราก็เริ่มง่วงแล้วพวก
ใช่พี่ มันก็นานดูเวลาแล้ว ดูจากพระจันทร์แล้วก็น่าจะดึกพอสมควรแล้ว
อืมมัวแต่นั่งโม้กันอยู่นะ
<laughs> ใช่พี่
เราก็ไม่ได้เจอไอ้ผูนาน เราสารทุกทุกดิบนะทุกคน ไอ้ผูมันก็มีสาวนะทุกคน มันมาอวดผมนะ นี่ผมก็มีสาวนะ แต่ว่าสาวผมเนี่ยไม่ธรรมดาหรอก
ต้องเห็นแล้วล่ะพี่
อืมเขาไม่ออกมานะทุกคน
ต้องได้เห็นแล้วแหละ
ช่วงนี้ น่าจะมืดแล้วนางน่าจะอายด้วย นางไม่น่าออกมาให้เราเห็นง่ายๆ
ต้องเห็นเป็นขวัญตาของผมนะครับ
ไอ้ผูไม่ได้นะ แย่งของพี่ไม่ได้นะ
ไม่ไม่พี่
นี่ก็ดึกละ หรือเองจะนอนก่อนก็ได้ เดี๋ยวพี่นั่งรอสักแป๊บนึงเพื่อนางจะโผล่มา ตอนที่เองหลับไปแล้ว
จะมาเปล่าพี่
นะ
จะมาหรือเปล่าพี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไฟแฟลชเรานี้ติดติดดับดับตลอดเลยนะ เหมือนคนสัมผัสหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ
น่าจะพี่
เหมือนมีอะไรไปสัมผัสมันนะคนไม่รู้ว่า
มาแรงหรือว่าอะไร
ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรืออะไรสักอย่างนะทุกคนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะยังจะรออีกเหรอ นั่งรออีกเหรอ
รอแป๊บนึงนะ
น้องภูจะนั่งรอนะทุกคน ไอ้ภูมันจะยากเจอให้ได้เลยนะ <laughs> ไอ้ภูนี่หลายการนะแต่บอกไว้ก่อนนะของพี่นะภูนะ เดี๋ยวค่อยถามเขาว่ามีเพื่อนไหม น้องผมสนใจ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่า แม่นางคนนั้นจะชอบผมจริงๆหรือเปล่านะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็คิดไปเองหรือเปล่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะผู้นอนกันเถอะ
ได้
เดี๋ยวจะมืดไปกันใหญ่ เดี๋ยวเราจะไม่ได้นอนนี้จะจะตีสองตีสามแล้วไหม
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เฮ้ยแล้วมีดอะเอามีดไว้เข้าข้างกายเราไว้ ไปเอามีดโต๊ะข้างตัว อ่ะเอาไปก่อนเลย
โอเคนะครับทุกคนผมกับพี่หนุ่มก็จะเข้าไปนอนกันนะครับ เฮ้ย ปิด มุ้งไว้สักหน่อยไหม
อืมปิดก็
กันยุงหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรตกใส่หัววะ
อะไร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 
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเต็นท์พัง เฮ้ยเดี๋ยวเต็นท์พังอะไรวะ
ไม่รู้พี่
มันมีอะไรตกใส่หัวเมื่อกี้ เฮ้ยไม้หล่นตกใส่หัวเปล่า
ไม่
เฮ้ยเอามีดไป
อะไรไม่รู้พี่
เหมือนมีไม้ตกใส่หัวเลยเจ๊
ใช่ มันก็ไม่มีเนี่ย คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เมื่อกี้เหมือนมีต้นไม้เลยตกที่หัวมันผูกเต็นท์ไม่ดีป่ะ เต็นท์ดีดป่ะ แต่ว่า ปักดีนะ
ดิบไม่ดี
เต็นท์ดีดป่ะวะ ตกใจเลยกำลังแม่งจะลืมจะลืมจะรับอยู่แล้ว
นั่นแหละดิพี่
โอ้แล้วไฟมันตัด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 ตลอดเลยนะเหมือน
นั่นเลย
เหมือนมีอะไรมันสัมผัสเลยหรือเปล่า เริ่มเริ่มน่ากลัวแล้ว
คืออะไร
นอนต่อง่วง
เราสงสัยคงนี่ไป
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ หัวไม่ใช่เลยผู้ เอามีดมานี่เอาของไป เอาไปดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ติดอ่ะ เอาไปดูดิหัวเขาไม่ใช่ละไม่ใช่ละ กี้เหมือนมี อะไรวิ่งวิ่งอยู่อะ ไหนวะ
มัน ฉันจะหลายรอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ผู้อยู่หลังต้นไม้
ไหนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จริงหลังต้นไม้เออเห็นแวบๆเมื่อกี้นะ
ใช่พี่
ไปเข้าไป เดี๋ยวเฮ้ยนี่นี่นี่แวบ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 อยู่หลังต้นไม้นะตอนเอาไปฝั่งนู้นตอนเอาไป
ทำไมพี่เห็นผมไม่เห็นนะพี่
เห็นเห็น เห็นแวบแวบอยู่ เฮ้ยออกมาใครวะ เฮ้ย
นั่นไงพี่
ใครวะ เมื่อกี้เนี่ยผู้อยู่หลังต้นไม้เมื่อกี้นะ
ผมยังไม่เห็นเลยพี่
เนี่ยนะเฮ้ย
เฮ้ยนั่นไง
เฮ้ย
มันคือตัวอะไรพี่
เฮ้ย เฮ้ยมันคือสัตว์นรกไหลไปนะไว้ผู้
เฮ้ย
มันตามมาจาก น่าจะจากเมืองลับแลเว้ยไอตัวเนี้ยมันเฝ้าทำลับแล
พี่หนุ่มถอยถอยถอย
เฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลัก
พี่พี่ระวัง
ระวังผูระวัง
ทำไมไม่มีใบหน้าพี่
เออไอตัวนี้มันไม่มีใบหน้ามันไร้ใบหน้า มันเฝ้าปากถ้ำลับแลอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่
เฮ้ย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  เฮ้ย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 มาแล้วเว้ย เฮ้ยใจเย็น ไอ้พวกมีดมา เอาถือกล้องแทนที เดี๋ยวจัดการเอง
ไม่ได้ไม่รู้
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่ระวังพี่
เดี๋ยวเสกมีดก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะเมตตาโมกรุณาพุทธานีทายินดียะอินดูสัพพะทุวินาศ ไป โอ้
ต่อพี่ พี่พี่ระวัง
เฮ้ยเมื่อกี้มันพุ่ง
มันพุ่งมาเร็วนะพี่มันพุ่งเร็วเกิน เฮ้ยเฮ้ยอันพี่น้องถอย
มาดิแทงนะมามามา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไป กูอยากยุ่งกับมึงนะไป กูอยากทำร้ายมึงนะเว้ยไป อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอาเลยพี่
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วผู้ ไปไปไปลงตามลงตาม ถอยถอยถอย อืม
แค่มันนอนพี่มันต้องเจออะไร
อันตรายวะ น่าจะเกี่ยวกับแม่นางลับแลแน่เลยวะ
ว่าเรื่องไม่ดีแล้วพี่
ไปเถอะไปถอย อันตรายอันตราย
หลองพี่ คือมันอยู่
ไม่น่าจะกล้ามาแล้วเมื่อกี้โดนมีดไป โดนฟันไปอยู่เมื่อกี้เนี่ยแต่ฟันมันไม่เข้าอ่ะ
อืม
นั่งเหนียวจ้าไอตัวเนี้ย เคยไปเจอที่ถ้ำแล้วไม่รู้ว่าตัวเดียวกันนะเอ้ยไม่รู้ว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่ารอบที่แล้วคือ มีลุงชัยช่วยไง รอบนี้เราต้องช่วยตัวเองนะแต่ลุงชัยเขาก็ได้ พอบอกวิธีการในนี้มันอยู่ พอจะเอามันอยู่นะ ไป กลับไปที่เราของเราเถอะ ได้ไหม เมื่อกี้ตกใจเลยไอ้ผู้
ใช่พี่มันพุ่งมาแบบเราไม่ทันตั้งตัวเลย
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่
แย่ว่ะเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่มีวิชาจากอาจารย์ชัยนะ
ใช่
เราแย่จริง แต่พอดีก็ยังมีวิชาจากอาจารย์มา พอช่วยได้อยู่ คืนนี้เหมือนจะ รับไม่ได้แล้วแหละเราสองคนนะน้อง
จริงพี่
เพราะผมสองคนก็ต้อง ไม่ไม่รับเลยนะเดี๋ยวเราก็จะนั่งกันยันเช้าเลยนะทุกคน
ใช่พี่ ก็รู้สึกว่ามันอันตรายมาก
อันตรายอันตราย เป็นไงมา ป่าตรงนี้ครั้งแรกก็เจอ
ๆมาอีกแล้ว <laughs> ไม่จะไปที่ไหนก็เจอตลอด
ใช่เราต้องเจออยู่แล้วเรื่องปกติ แต่ดีนะทุกคนเดี๋ยวนี้น้องพุแข่งขึ้นเยอะเลยนะ ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นแข่งนะทุกคนวิชาแข่งนะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> วิชาแข่งกล้าขึ้นเยอะนะเริ่มเริ่มอันนี้ละ
ใช่ครับ
แต่เราก็จะไม่ไม่ไม่นอนแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะตั้งกล้องคุยกันอยู่เงี้ย
ใช่พี่เราก็จะคุยกันไปเรื่อยๆถึงเช้า
ใช่ ตอนนี้ก็ อีกไม่นานก็จะเช้าแล้วทุกคนตอนนี้ประมาณ เฮ้ยใครวะ เฮ้ยไม่รู้ว่าใครนะทุกคน เฮ้ยไม่รู้ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนกันครับพี่
พ่อหนุ่ม เห็นน้องเราไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่ใจเย็นนะ พวกพี่เป็นใครเนี่ย
เป็นพี่สาว
เป็นพี่สาวใครครับ ใช่คนเมืองลับแลปะครับ
น้องโดนไล่ออกจากเมือง เห็นน้องเราไหม
พี่หลงพี่หลงต้นไม้
เฮ้ยน้องไล่โดนไล่ออกจากเมืองคุ้นๆว่ะปุ๊ เฮ้ยเราก็ถอยเรื่อยเลยนะทุกคนตอนนี้พวกผมก็ต้องถอยเรื่อยเลยนะ อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงมานะทุกคน อยู่ดีๆก็มีผู้หญิงมาแบบว่า เดี๋ยวพี่ใจเย็นนะค่อยๆคุยนะ ใจเย็นนะ ผู้พี่มาจากไหนกันครับเนี่ยมาจากเมืองลับแลปะครับ
ใช่
สาวจากเมืองลับแลนะทุกคน
เห็นน้องเราไหม
น้องน้องพี่ ที่เป็นสาวเมืองลับแลที่โดน ไล่ออกจากเมืองปะครับ
ใช่
พอดีว่าแม่นางคนนั้น แม่นางคนนั้นสิงสถิตอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านางจะออกมาหาพวกพี่หรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ รอนางออกมาเหมือนกันนะพวกพี่ลอง ลองเข้าไปเรียกเข้าดูนะพวกพี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยแต่เราถอยก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่า แม่นางแกจะ ใช้ หญิงลับแล
พี่หลง
เฮ้ยเขาเรียกกันแล้วทุกคน นางเรียกแล้ว ไม่รู้ว่าแม่นางแกจะออกมาหรือเปล่านะทุกคน
นั่น
แล้วไฟเราก็กระพริบกระพริบอยู่นะทุกคน
น้องพี่
เฮ้ยพวกนี้แหละแม่นางลับแล
คนนี้เลย
เฮ้ยเขาเป็นพี่น้องกันนะทุกคน เฮ้ยเขาน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
เฮ้ยเป็นไปได้นะพี่
โอ้ กอดกันขนาดนี้น่าจะใช่แล้วนะทุกคน
ผมไม่เชื่อว่าจะมีจริงพี่
เออเฮ้ยผู้งงเลยทุกคน
จริงพี่ ผมไม่เชื่อว่าจะมีจริง
เฮ้ยคุยอะไรกันวะ เขาคุยอะไรกันวะผู้
ผมไม่รู้เลยพี่
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันนะทุกคน เป็นไงผู้
ผมขอไปไม่ได้พี่
เฮ้ยเขาไปแล้ววะ
ผมอึ้งเลย
เชื่อล่ะเชื่อยังเชื่อพี่ยัง
เชื่อแล้วพี่
ว่ามีสาว
ตอนแรกผมคิดว่า
มีสาวลับแลอยู่จริง
พี่น่าจะ หลอกผม
ฮะ
ผมคิดว่าพี่น่าจะหลอกผม
เฮ้ยไม่ลอก เหมือนเขามา ดูแลน้องสาวเขาแน่เลยผู้
เขาคงจะคิดถึงกันนะ
เออ เฮ้ยแม่นางเข้าไปกับต้นไม้แล้ว เฮ้ยผู้แม่นางเข้าผู้ไฟล่นเลย
เฮ้ย
เข้าไปกันแล้วว่าผู้
นั่นเลย
เดินไปท่ายนะทุกคน
ดูแลน้องพี่ด้วยนะ
เฮ้ย
พี่
เขาบอกให้ดูแล น้องเขาด้วยนะทุกคน
ใช่
แล้วเขาก็เดินหายไปเลยนะทุกคน เดินหายไปในป่าแล้วผู้
ใช่พี่
เอาไงต่ออะไรดีเราอะ
นั่นเลยพี่ เหลือเชื่อพี่
ฮะ เป็นไงล่ะเหลือเชื่อไหมล่ะ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย
เดินหายไปในต้นไม้หรือว่า ในป่าไหนเราก็ไม่รู้นะ
นั่น
ตอนนี้ก็มืดด้วย แล้วก็ โอ้ไอ้ผู้อึ้งไปเลยนะทุกคน
จริง
ผู้ยืนงงไปเลยทีนี้ เป็นไงผู้สาวลับแลเป็นไงมีจริงไหม
มีจริงพี่
บอกแล้วว่ามีจริง จริงๆอะน้องผู้คิดว่าผมอะลอกนะทุกคน
แต่มันคือความจริงนะทุกคน พี่หนุ่มมีสาว
หายไปเลยนะพูนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าหายไปตรงไหนนะทุกคน ตอนนี้บรรยากาศรอบๆมันก็เงียบเลยนะไม่มีอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะเดินหาวะพุ วิอันตรายด้วยตอนคืนนะ
พี่
ฮะ
แต่เราเพิ่งเจอนี่ไปนะ
เออ โอเคถอยกันดีกว่าไปตั้งหลักอยู่ที่เต็นท์เรา
ผมช็อกมากเลยเนี่ยตอนนี้ เจอสองเรื่องเลย
โอเคนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็พาน้องภูมาเจอสาวๆแล้วนะ น้องภูก็น่าจะเชื่อผมละ แต่เดินไปทางเนี้ยเมื่อกี้เนี่ย
หายไปไหน
มาตอนคืนด้วย